เห็นกันเลยว่า โยโย่ตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างมิสเตอร์กับมิสซูปราปีนี้มีใครเป็นยังไงบ้างในกองเป็นยังไงบ้าง
เพื่อให้นางงามเกลียดแหละเพราะว่าได้คอนเทนต์เยอะสุด
ไม่
พวกนี้แย่งคอนเทนต์
เราก็ไปอาศัยทุกช่องอยู่แล้วครับผมเราไปอาศัยอยู่แล้ว
ไม่เพราะเราบอกแล้วว่าถ้าจะทำเราไม่ต้องเอ็กกันหรือเปล่า
กระทรวงมีไหมคะกระทรวง
จริงหรือไม่
ยังไงแม่
ในนี้มีคู่จริง
อ๋อจริงหรือไม่ที่ในนี้มีคู่จริง คู่ไหนคะ
ทำไมถึงอึ้งอ่ะ
คู่ไหนเอ่ยมันมีหลายคู่นะคะ
อ้าวเหรอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันมีหลายคู่นะคะคู่ไหนเอ่ย
ต้องถาม
ให้เขายอมรับไหม
ไม่หญิงต้องถามนี้ก่อน คู่ไหนคือคู่หลอก
เลยปะ
อุ้ย
ก่อนโยกไปโปแลนด์เลยเหรอจริงเหรอ
เฉลยมาเฉลยมา
เฉลยมา
มีคู่จริงไหมคะ
ไม่กล้าตอบให้พี่บอบบี้ตอบดีกว่า
โยนไปแล้วมีพี่รุธ
มีพี่โรส
แฮชแท็ก
ไปเลิกลากอ่ะ
แฮชแท็กตองไหนคือเรื่องจริงครับแต่ให้ไปสืบเองว่าตองไหนยังไง ให้ไปสืบเองว่าแฮชแท็กตองไหนยังไง
ไม่เชื่อ
ตองไหนไหนไหนไปสืบเองไปแค่นี้
ครูเจนบอกไม่เชื่อนะคะ
เราต้องทำยังไงครับคุณเจนอย่างนี้ต้องพิสูจน์ยังไงครับ
พร้อมเลย
ไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวไม่ได้
เจนไม่ยอมนะ
ครูเจนไม่ยอมก็ต้องบอกก่อนว่า คู่ไหน
ไม่ยอม
เราก็มีหลายคู่อยู่เนาะในนั้นนะคะ
จริงๆเราสนิทกันหมดเลย
ถูกต้อง
จับใครได้หมดเลยจริงๆครับจับนี่จับนี่จับนี่ได้หมดเลยจริง
หอมปากหอมคอมาวันเสน
หอมปากหอมคอเพราะไม่มีใครถามแล้ว
ยังไงเอ่ยต่อไปคิวอะไรคะลูก
งั้นต่อไปเดี๋ยวขอให้แบบว่า หนุ่มๆ ไปพักเตรียมตัวสักครู่นะคะ แล้วเดี๋ยวช่วงต่อไปเราพบกันค่ะ
ประมาณ5 นาทีเนาะ
ประมาณ5 นาที10 นาที
ไปซับหน้านิดนึง
ก็คือทุกคนสามารถรับประทานอาหารได้เลยนะคะ เครื่องดื่ม enjoy เต็มที่นะคะ
ใช่ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราพบกันช่วงต่อไปนะคะ let's go
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เราอยู่กันในงานแกงพลังบวก
นะคะ
แล้วก็เพิ่งเปิดไลฟ์ไปปุ๊บเขาพักเลย
เปิดไลฟ์หรอ
ไม่ใช่ไงเพิ่งเปิดไลฟ์ปุ๊บพักเลยงงมากโอเคสัมภาษณ์น้องก่อน ไปสัมภาษณ์น้องก่อนกรุบๆนะคะ นักเรียนใจเย็นๆเพราะว่าเรามีประเด็นอยู่
ไม่มีคำถามที่อยากรู้กับหนุ่มเลยเหรอคะ
มีงานถามได้นะ
ตื่นเต้นเขาบอกว่า
มาค่ะมาค่ะ น้องนายมาก็เร็วๆมาคุยเร็ว
ทุกคนตื่นเต้นกันดีแล้วใช่ไหมเดี๋ยว
สวัสดีค่ะ เล่าหน่อยค่ะว่าวันนี้เราอยู่ในงาน meeting มันเกิดขึ้นได้อย่างไร
ก็เป็นการที่พวกเราอะครับอยากส่งต่อพลังบวกแล้วก็อยากขอบคุณแฟนคลับนะครับ เราก็เลยร่วมกันจัดงานนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อแบบคืนกำไรแล้วก็อยากให้ทุกคนเห็นว่าแก๊งเราอะสามารถที่จะส่งต่อพลังบวกไปให้ทุกคนรวมถึงคนดูทางบ้านตอนนี้ด้วยนะครับ
อะไรที่ทำไมถึงตั้งตัวเองว่าเป็นพลังบวก
ทำไมถึงตั้งว่าจริงๆแล้วอ่ะเหมือนว่าเวลาเราแข่งขันกันอย่างเงี้ยครับมันจะมีความกดดันอะไรเป็นพิเศษแต่สุดท้ายแล้วอ่ะหกคนเราอ่ะจะชอบมานั่งรวมหัวสุมหัวกันแล้ว มองแต่สิ่งดีๆแล้วก็มอบกำลังใจให้กันทำให้แบบมีพลังในการ move on ต่อไปในวัน
ใช่ไม่ใช่แค่พวกเราทั้งหกคนนะเราส่งพลังบวกต่อให้คนอื่นในกอง
น้ำโย อร่อยหรือเปล่า
อะไรที่ทำให้เราสนิทกันได้ขนาดนี้คะนอกจากมีพลังบวกมวลเหมือนกัน
คือไม่มีแล้ว
น่าจะความแบบ ลักษณะนิสัยนะที่คล้ายๆกันที่ชอบแบบทำให้คนอื่นสนุกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
หลังจบประกวดเราก็ยังอยู่ด้วยกันอีก
ใช่ครับอยู่ด้วยกัน
แสดงว่าเคมีมันเข้ากันมากเลย
ใช่เรียกได้ว่าเกือบทุกวันเลยนะครับสำหรับพวกเราทั้ง 6 คน
ไม่แยกย้ายกันทำงานเนาะ
ไม่ล่าสุดเหมือนจะลาออกแล้ว รอเล่นรอเล่นรอเล่นครับ
พอเพื่อนๆก็บอกว่าให้บ๊อบบี้เนี่ยค่ะไปทำงานได้แล้วจริงไหม
ทุกคนบอกว่ากลับไปบินได้แล้ว เดี๋ยวบริษัทไล่ออกแล้วนะ
จริง
ใช่ไหมพี่เข็ม
เอาพี่เข็มด้วยพี่เข็มด้วย
จะถามหน่อยกลับมาถึงเรื่องกองประกวด มีใครบ้างไหมที่อยากจะกลับมาประกวด
ตามนางงามมายังนานหรือยัง
ตอนนี้ต้องให้เจ้าตัวมาตอบเองนะ มีอยู่หนึ่งคนแน่ๆแล้ว
แต่สองคนนี้ดูก่อน
ดูก่อนครับ
ใช่ครับ ถ้าเราไม่พัฒนาตัวเองมากกว่านี้เราก็จะไม่มาแล้ว ถ้าปีหน้าพัฒนาตัวเองดีกว่านี้มาแน่นอนครับ
แต่ปีหน้าได้เห็นพวกเราอยู่ในเวทีซูปราแน่นอน
เป็นอะไรอ่ะ เป็น
อาจจะ
ผู้ดูแล
บทบาทไหน
เป็นรุ่นพี่
ใช่ครับเป็นรุ่นพี่แน่นอนครับ
จะบอกว่าสองคนนี้หน้าตาเป็นดาราได้เลยนะ ถ้ามีคนมาติดต่ออ่ะรับหรือเปล่า
รับครับรับ
อ่ะเร็วขายงานเร็วๆ
ขายงานได้เลยทำอะไรได้บ้างไหนเล่าหน่อย
อย่างของไนท์นะครับไนท์ก็มีความสามารถพิธีกรผู้ประกาศนะครับ รวมถึงตอนนี้ก็เดินแบบได้แล้วแล้วก็แสดงได้พัฒนาตัวเองมาแล้วนะครับก็จ้างงานได้เลยนะครับ
พี่เข็มบ้างพี่เข็มบ้าง
ตอนนี้ก็เป็นนายแบบฟรีแลนซ์อยู่ครับ แล้วก็เป็น ครับ
ตกใจ
แล้วก็ ร้องเพลงลูกทุ่งได้นะครับ
ร้องหน่อยได้ไหมร้องหน่อยได้ไหมสักหนึ่ง
ไม่ทองคำต้องมาแล้วหนึ่ง
สักหนึ่งท่อนได้ไหม
หนึ่ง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 เร็ว
ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดี๋ยวคุณรับฝากความรักจากใคร ปิดจมูกปิดให้ได้ยิน
แดนเซอร์แดนเซอร์
ให้ได้ยินเสียงใคร
ไหวไหมข้างหลังอ่ะทำอะไรกันหรอแม่
แล้วมายืนด้วยกันอ่ะ
อาจจะอยู่ข้างในสองคน
ขอบคุณค่ะ
มาเร็ว
มาต่อ
ไอ้บอบบี้มาจากไหน
มาดู
วันนี้งานของใคร
ของเรา พี่ไหนกงไหน
แก๊งพลังบวก
ทุกคนเลย
พี่ทอมมีอะไรพี่ต้องมีอะไรจะบอกกับแฟนๆไหมคะ วันนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร
มีหลายคน
เกิดขึ้นเพราะเราประกวดต่อ
เดี๋ยวประกวดอะไรพี่ตองจะอาจจะประกวดทำอาหารครับในอนาคต
มาสเตอร์เชฟหรอ
อุ้ย
ว้าวแต่เดี๋ยวขอฝึกฝน ประสบการณ์นิดนึง
ได้กี่เปอร์เซ็นต์ทำอาหารได้กี่เปอร์เซ็นต์
อาหารได้ตอนนี้ประมาณ 70
70โอ้ยฉันต้องเชียร์เลยเพราะฉันเป็น FC MasterChef นะ
เนาะแม่
ที่ได้เลยตั้งแต่ซีซั่น1ยันซีซั่น5
งั้นติวให้หน่อย ติวให้หน่อยแล้ว
ไม่ให้พี่ติวอะไรอ่ะพี่ทำอาหารไม่เป็นเลย
ไม่
เอาของหวานกับของคาวถนัดอะไรมากกว่ากันคะ
ตอนนี้ถนัดของหวานกับเครื่องดื่มมากกว่าแต่ว่าของคาวเราก็ทำเป็นงานอดิเรกครับแต่ไปมาเริ่มหลงเสน่ห์การทำอาหารจริงๆเริ่มจากการที่เราไปได้ไปต่างประเทศ แล้วเพื่อนที่ไปด้วยกันอ่ะทำอาหารไม่เป็นเลยทำให้เราต้องฝึกทำแล้วพอทำแล้วเนี่ยคนก็บางคนก็บอกว่าอร่อยนะครับเราก็เลยแบบกลับเมืองไทยแล้วก็ทำต่อไปเรื่อยๆจนตอนนี้หลงไหลกับการทำอาหารไปเลย
ซีซั่น6ซีซั่น7อาจจะเจอ
อาจจะเจอครับอาจจะเจอ
เนาะ
ฝากเชียร์ด้วยครับ
โอเค
เขาไม่กำหนดอายุใช่ไหมครับ
ไม่
ว้ายอย่าจับกันอย่างนั้น
ไม่กำหนดไม่กำหนดไม่กำหนดอ่ะน้องโยโย่ล่ะ
ครับผมว่าไงครับ
เรายังไงอ่ะพร้อมหรือยัง
ที่จะไปประกวดที่โปแลนด์อ่ะ
พร้อมสิครับผมบอกแล้วไงว่าตอนนี้ผมพร้อมสุดๆเลยอยากไปพรุ่งนี้แล้วเนี่ย
เออ
ก็ได้ไปพรุ่งนี้ก็ได้แต่พี่ไม่ไปส่งนะ
ว้าย
ไม่ได้จองตั๋วไว้วันที่3ครับก็วันที่3เดี๋ยวเราไปส่งกัน
อันไหนโยโย่วันนี้ทายแฟนชาวฟิลิปปินส์หน่อยแล้ว
Hi Mabuhay ฟิลิปปินส์
เออ
Salamat po Salamat po
นะคะนี่เลย
We love you Philippine fan
ทักทายแฟนๆนะคะ
เขารัก
คนฟิลิปปินส์
มาเร็วเฟรมน้องเฟรมล่ะ ปีหน้ากลับมาเอา winner แน่นอนอยู่แล้ว
มาแน่นอนครับ
แข่งกันแข่งกับต้อม
แข่งกับต้อม
อุ้ยอีกแล้ว
อุ้ยแรงมาก
แรงมาก
อยู่นี่แหละ
เอารูปมาเทียบกันอีกแล้ว
ถ้าไม่มงไม่ลงจากเวที
มาแน่นอนครับแต่เวทีไหนเดี๋ยวรอติดตาม
อ้าวคุณหมอร้องไห้แล้วนะ
อุ้ย
ก็ต้องรอติดตามเนาะ
มาแน่นอนมาแน่นอนครับ
โอเคไปค่ะเดี๋ยวไปนี่ก็เป็นแบบ FC
หนุ่มเมาหมอยแกล้งๆเนาะแม่
เมาหมอยแกล้งๆนะคะทุกคน
หนูต้องไปเตรียมตัว
ไปไหนเตรียมตัว
อาจจะมีอะไรสักอย่างมาให้เราดู
ไป
ไปนี่ไงโอ้ย
เราก็เป็นหนึ่งในนั้นในแกงพลังบวกด้วย
ใช่หรอยังไม่รู้เลยว่าทำไมแก๊งถึงชวนมา แต่ว่าก็ทุกคนน่ารักค่ะจริงๆก็ต้องขอบคุณกองประกวดนะคะที่ทำให้เราได้รู้จักกับเพื่อนๆที่น่ารักแบบนี้ค่ะเพราะว่าบอกจริงๆว่าทุกคนนะมอบพลังบวกให้กันจริงๆในระหว่างเก็บตัวอยู่มันก็เลยเป็นที่มาของชื่อแก๊งจริงๆค่ะ
แล้วถ้าจีวันนี้มีกำลังใจมาให้มาหาเพื่อน
ใช่ค่ะเพื่อนๆค่ะก็จริงๆหลังตั้งแต่จบประกวดเนี่ย
ก็เจอกันบ่อยมากเที่ยวกันบ่อยมากปาร์ตี้กันเวอร์
ใช่
นอนด้วยกันด้วยฉันเห็น
อุ้ย
วายวาย
นอนด้วยกันที่ไหน
อะไรยังไง
หลังจากนี้ค่ะซาสีได้ทำอะไรต่อไหมหลังจากจบการประกวดแล้ว
ก็ทุกคนอาจจะไม่ได้เห็นในบทบาทของการเป็นนางงามนะคะ แต่ว่าก็
ไปเป็นดาราหรอเป็นนางแบบ
ยังไง
หรอเป็นอะไรยังไงเล่าสิ
พูดเลย
ก็ตอนนี้กำลังลุ้นซีรีส์ค่ะ
อะไรเรื่องอะไรเรื่องอะไร
ใจโล ค่ะเป็นซีรีส์ที่กำลัง cast รอบ final แล้ว
ติดปะ
ติด
อุ้ยอยากได้ trick อะไร inbox มาหาคุณเจนเลย
เป็นนางร้ายสมใจ
เท่านั้น
เหมาะ
ตบเท่านั้นแล้วมันเป็นแบบจิตๆหน่อยอะ
สักหนึ่งไหมแม่สักหนึ่งไหม
ที่เรายังแบบไม่เคยลองทำอะไร
สักหนึ่งคุณเจน
สักหนึ่งสักหนึ่ง
อ่ะ
เล่นละคร
ใส่คุณเจนเลย
ถ้าคุณเจนเป็นนาง
เอกหนึ่งสองสาม
ถ้าเป็น
นางเอกเร็ว
กูเดินมากูเดินมากูเดินมา
กูเดินมา อยู่นี่เหรอนางอยู่นี่เหรอ
เร็วนางตัวดีเลย
5 4 3 2
โอ๊ยเดินยังไงอ่ะไม่ระวังเลย มองไม่เห็นเหรอฮะทางเดินอยู่ตรงนี้มันมองไม่เห็นไงคนยืนอยู่ตรงนี้อย่างเงี้ย
โอ้จริงๆค่ะ
เอาไปเก็บ
จิกหัวมาเลยค่ะคุณนายจิกหัว
โอเคค่ะโอเคขอบคุณค่ะน่ารักมาก
ได้แล้วแหละ
ได้แน่นอนบทเนี้ย
โหนดนี้เท่านั้นนั้นเหมาะกับเธอมาก
เพราะว่าเราเห็นซาสีแสดงวันนั้นตั้งแต่ที่นั่นแล้วโรงแรมจะได้ไหมที่สัมภาษณ์3คนมีน้องเข้าไปด้วย
ตอนนั้นหนูแบบว่ารับฟังอย่างเดียว
วันนี้ได้แสดงเลยขอให้โชคดีนะคะ
ขอบคุณค่ะ
Enjoy นะ Enjoy ขอบคุณค่ะ
สนุกไหมทุกคนงานนี้ใครไม่มาคือพลาด
พลาดหนอพลาดแบมบี้
สนุกสนุกมาก
มาไหนโบโซ่อยู่ไหนเอ่ย
คนเรียกโบโซ่
โบโซ่โบโซ่มานี่เร็ว
เอาอยู่รู้ถือกล้องอยู่
เท่ๆหน่อยโบโซ่เดินมาเท่ๆหน่อยเร็ว
โบโซ่ทางนี้หน่อยเร็ว แฟนคลับเรียกหาโบโซ่
โบโซ่ทำอะไรอยู่ตอนนี้เล่าสิ
อ๋อตอนนี้กำลังถ่าย vlog อยู่ครับ
ถ่ายชนกันนะ
ชนกันนะครับผมอยากรู้ต้องเข้าไปดูช่องโบโซ่ PC Official แล้วครับ
ติดตามโบโซ่ได้ด้วยนะไปกดติดตามเลยแล้วตอนนี้หน้าที่การงานเรายังไงบ้าง
อ๋อก็ตอนนี้ก็แบบมี cast งานทำนู่นทำนี่ด้วยครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวมีกลับไปถ่าย ซีรีส์ครับผม ฟ้าลั่นรักของน่าจะช่อง 9ครับ
อุ้ยรับบทอะไรคะ
รับบทเป็นเพื่อนของ
นายเอก
ครับนายเอก
อ๋อนายเอกเป็นซีรีส์วายใช่ไหมวายขอให้เรตติ้งปังๆทะลุไปถึงเมืองจีนเมืองต่างๆเลยนะ
ได้เลยครับ
เป็นกำลังใจให้นะคะโอเค
นั่งที่แล้ว ป่ะนั่งที่แล้วนะทุกคน
เราจะมีกิจกรรมหมู่
ไปค่ะ ทุกคนเขามีกิจกรรมนะ
ไม่ต้องรีบถ่ายไปเดี๋ยวตอนท้ายเรามีให้ถ่ายแบบเต็มที่นะทุกคน เชิญหนุ่มๆนะคะขึ้นแท่นได้เลย และเชิญเพื่อนๆของเรานั่งที่ได้เลยนะคะ
เฟซบุ๊กไม่นี่
ทุกคน
ใครให้กี่ drink ทีมนี้ก็กี่ drink ดีคะ
ที่นี่เหมือนบาร์โฮสไหมคะทุกคน
กี่ drink ครับจัดมาเลย
กี่ drink คะ
กี่ drink ประมูลเลยค่ะ
drink ละ260 บาท
เออ
มันเท่านี้จริงๆ
ไม่รู้อะไร
เท่านั้น60เท่านั้น200
โอเค
อ่ะวันสี่
ค่ะชุดมันค่อนข้างจะนั่งยากค่ะ
เออ
ทุกคนฉันเหมือนไข่ออกมาเลยค่ะ อ่ะทุกคนค่ะก็คือ เดี๋ยวต่อไปเราจะมีกิจกรรมละลายพฤติกรรมให้กับทุกคนได้เล่นนะคะ
ใช่
อ่ะโอเคโอเค
จะมีกิจกรรมแบบว่าให้ผู้เข้าประกวดนะคะน้องๆ ฉันก็ตกใจนะ เธอเดี๋ยวจะ ประเด็นจะตอบเท่าไหร่นะคือฉันน่าจะหัวใจวายตาย
อ่ะ
หัวใจ
เดี๋ยวต่อไปเราจะมาเล่นเกมใบ้คำกันนะคะทุกคนเคยเล่นเกมใบ้คำกันไหมคะ
อ่ะพี่บ๊อบบี้เราจะแบ่งกลุ่มยังไงเอ่ย
เราจะให้พี่บ๊อบบี้เป็นคนจัดการกับกิจกรรมนี้เลยค่ะ
ขอยื่นไมค์ต่อให้พี่เฟรมเลยครับ
ใบคำใบครับ กี่คนครับ
แบ่งกลุ่ม
พี่มึงอาหารทำเลยค่ะ
อ๋อ
มาเลยครับอันดับแรกนะครับขออนุญาตครับขออนุญาตครับขออนุญาตครับ
มาเดี๋ยวผมช่วยบ๊อบบี้อ่ะ
มาเลยครับผมพิธีกรคู่ครับมาครับ
สวัสดีครับ
อันดับแรกครับเป็นเกมใบ้คำนะครับ ก็คือง่ายๆครับเราจะแบ่งกลุ่ม
ครับ
พวกเราแบ่งออกเป็น2กลุ่มครับกลุ่มละ3คนและจะเอาแฟนคลับมาเพิ่มอีก2คนต่อ1กลุ่ม
ครับก็จะเป็นทั้งหมด5คน
ถูกต้องแล้วเราจะมีแผ่นป้ายคำใบ้ครับผม
ครับ
ส่งไปให้หัวแถวแล้วทำท่าใบ้ต่อไปถึงท้ายแถวใครทำเวลาได้เร็วที่สุด หรือทายถูกได้เร็วที่สุด ทีมนั้นเป็นผู้ชนะพร้อมรับของรางวัลตรงนี้ไปเลย
ของรางวัลมีเยอะด้วยนะวันนี้
วันนี้ของรางวัลเพียบครับผม
ครับผม
ใช่แล้ว
ก็เดี๋ยวผมบอกกฎอีกรอบหนึ่งก็คือสมมติว่าผมได้คำใบ้มาใช่ไหมครับ
โอเคเริ่ม
สมมติผมได้อะไรมาสักอย่างหนึ่งผมก็ส่งต่อคำใบ้ด้วยการทำท่าใช่ไหม
ลองทำครับ
ทำท่าให้กับบ๊อบบี้
ได้ไหม
ได้
อย่างนี้ว่าไปทำต่อ
แล้วบ๊อบบี้ก็ทาย
แล้วคำนี้คำว่าอะไร
อ๋อ เติมแป้งค่ะ
อย่างนี้ประมาณนี้
ประมาณนี้ครับ
โอเค ได้งานเรา
แบ่งกลุ่มเราก่อน
แบ่งกลุ่มพวกเราก่อน
แบ่งยังไงแบ่งยังไงคุณน้อยออกไหมคะ
โอ้น้อย
ให้คนดูเห็นด้วยค่ะ
ให้ดูเห็นด้วยค่ะ
โอ้น้อยออกปั้งหยุดค่ะ
สองนี้ออกไปก่อน
สองนี้ออกไปก่อน
คู่กันแล้ว
คู่กันแล้ว
อุ้ยโอเคมาก
หนึ่งเอาน้อย
รักในตำนาน
โอ้น้อยออก
เออได้ โอเคนี่ทั้งสามคนโอเค
แล้วเราเลือกไฟกันดีกว่าเราจะเลือกจากอะไรดีคะพี่บอบบี้ค่ะ
ความสิเนหา
ใครอยากเล่นชูมือเลยค่ะ
หนึ่งสอง
สองสามปุ๊บ
อยากให้เล่นทุกคน
ของรางวัลก่อน
ทำไมไม่รู้ไม่มี
ของรางวัลอันนี้จะเป็นหมอนใครที่ออกมาร่วมกิจกรรมครั้งนี้จะได้หมอน
รอก่อนรอก่อน
นะคะ
พ่อมา
อันนี้เป็นการซ้อมก่อน
ใช่ค่ะอันนี้เป็นพี่พอนะครับเป็น MD แบบที่สุดเลยของเรา ให้พ่อกล่าวก่อนดีกว่าเถอะพ่อจะอยู่จนจบไหม ป๊าป๊ากล่าวก่อน
วันนี้เรามีไวน์ไหมเนี่ย
ว้าย ว้าย เอาแต่หัวว่าเลย เอาแก้วก่อนนะคะแป๊บนึง
ต้องขอบคุณนะครับทุกท่านที่กรุณาสละเวลามาร่วมกัน ทำให้ครอบครัวของ Possible Dream ของ Supra มีความสุขมากขึ้นมาเติมเต็มซึ่งกันและกันเนาะขอบคุณครับ ลูกส่วนใหญ่ก็น่ารักแล้วก็ตอนนี้ก็มีงานกันเรื่อยๆแล้วเนาะนี่สายสี่ตรงเขา confirm มาแล้วเนาะ
ใช่
นี่ยังไม่รู้เลยเจ้าตัวยังไม่รู้เลยมีงาน confirm มาใช่เมื่อวาน confirm มาแล้วมีงานของสายสี่ ครับ โอเคแล้วไงแล้วเดี๋ยวเราก็ keep in touch กัน
ได้
โอเคทุกคนค่ะทุกคนค่ะ มีใครอยากจะเล่นเกมกับพวกเราไหมคะ
จริงครับเพราะว่าจริงๆเกมนี้เราคิดขึ้นมากันนะครับเราตั้งใจว่าอยากให้ทุกคนมาเล่นกับพวกเราเราแบ่งเป็นทีมแล้วทีนี้เราก็เลยอยากว่าให้ทุกคน มาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะ
ถ้าไม่เล่นเดี๋ยวจะไปชี้ตัวนะคะ
สองคนนี้ก็เล่นได้
สองคนนี้แน่นอน
ฉันรู้ว่ามีคนนึงอยากเล่น
ใช่
แต่ก็ไม่กล้าเพราะว่าเขินอยู่
ใช่คุณแม่นั่นเลย
คนนี้เลย
คนนี้เลย